เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ
จบสิ้นกันสักทีนะคุณหลวง ไอ้เพิ่มทำทุกอย่างให้หมดแล้วจะไม่มีใครมาขวางทางคุณหลวงได้อีกต่อไป <laughs> นางนิ่มนี่มาทำอะไรในนี้ออกมาดิ ยุ่งอะไรวะ ก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งกับหีบใบนี้
ก็ฉันเห็นฝุ่นมันเยอะอะฉันก็เลยจะทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูมันซะหน่อยก็ไม่ได้มีอะไรนี่
ไม่ต้องเลย หีบใบนี้เป็นสมบัติส่วนตัวของข้า ห้ามใครมาแตะต้องเด็ดขาดเข้าใจไหม ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไปไปไปยุ่ง
โห อะไรกันนักกันหนาเนี่ยฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าในหีบเนี้ยมันมีอะไร ที่ถึงห่วงมันมากอะ
นี่อย่าแส่นะอย่าแส่นะนี่มันตบคว่ำเลย
เฮ้ย ฉันไม่ยุ่งก็ได้ แหมห่วงซะขนาดเนี้ยคอยดูนะถ้าพี่ตายไปอ่ะฉันจะฝังไปให้ด้วยจะได้ไปนรกพร้อมๆกันไงเอาไหมล่ะ
เองแช่งข้าเหรออะไรนั่นนี่ ปัดตรงนี้ แส่ไม่เข้าเรื่องนะสู้รู้นะมึง ไม่ใช่เมียแล้วมึงโดน ลายแทงเจ็ดป่าช้า ความลับของคุณหลวงจะไม่มีวันแพร่งพรายเป็นอันขาด ใครก็เข้าไปไม่ได้เด็ดขาด คุณหลวง
กูมีเหตุสำคัญให้มึงลงมือ
คุณหลวงจะให้กระผมทำสิ่งใดหรือครับ
กูต้องการปลุกอำนาจเจ็ดป่าช้าอีกครั้ง มึงต้องช่วยกู
อีกแล้วหรือครับคุณหลวง
ไอ้เพิ่ม ไอ้ทาสสารเลว มึงอย่าได้ขืนบุญคุณกู กูหลวงนฤบาลให้มึงมั่งมีสีสุข มึงต้องตอบแทนกูทุกภพทุกชาติ ไม่อย่างนั้น กูจะเอามึงไปอยู่กับกู อยากไปไหม
ไม่อยากขอรับไม่อยากขอรับ กระผมยังไม่อยากตายขอรับคุณหลวงอย่าทำกับผมเลยนะขอรับ
ถ้าอย่างนั้น มึงอย่าได้สามหาวใส่กู
ขอรับคุณหลวง กระผมจะทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนพระคุณของคุณหลวงขอรับ สั่งกับผมมาได้เลยขอรับ
ตอนนี้อำนาจของกูอ่อนแรงนะ กูต้องใช้ของชั่ว7 อย่าง เพื่อปลุกอำนาจเจ็ดป่าช้าให้กลับคืนมา มึงไอ้เพิ่ม มึงจงไปหามาให้กู อีกมะรืนคืนชั่ว เลิกเพชฌฆาตจะเวียนบรรจบ กูจะกลับมาเพื่อแก้แค้น เป็นครั้งสุดท้าย
นี่เหรอวะ
หนึ่ง ดินเจ็ดป่าช้า มึงจงรีบไปเอามารวมไว้ สอง คาถา7 วัด มึงไปรีบมาเผาทิ้งซะให้หมด สาม เลือดสัตว์ดำ สี่ น้ำสาบผี 5ธุลีใต้ศาล 6กบาลคนตาย มึงจงรีบไปหามาสังเวยให้แก่กู และสิ่งสุดท้ายที่กูต้องใช้ร่วมพิธี กายหญิงชั่ว กูหมายตาไว้ละ มึงจงไปเอานางหญิงชั่วนั้นมาให้กู
ลิสา ลิสา ไปไหนลูกมานี่มานี่ นี่จะไปไหนกลับมาก่อนลูกกลับมาก่อน มาลิสาเดี๋ยว จะไปไหนลูกจะไปไหนมานี่มาหาแม่มาลูกมาจะไปไหนเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่จะไปไหนลูกจะไปไหนจะไปไหน โอ๊ยเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ ผีเผลอที่ไหนกันนี่แม่ลูกนี่แม่นี่แม่เองนี่แม่เองนะลูกนะไม่มีลูกผีเผลออะไรไม่มีไม่มีไม่มีลูกไม่มีไม่มีไม่มีนะลูกนะไม่มีไม่มีไม่มีไม่ต้องไปไหนลูกไม่ต้องไปไหน
สิ่งสุดท้าย กายหญิงชั่ว นางมาริสา นางหญิงชั่ว